สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี ขอเสนอ ประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดลพบุรี ณ ไตรมาส 3 ของปี 2566 คาดว่าในปี 2566 จะขยายตัวร้อยละ 1.5 จากด้านการผลิตที่คาดว่าขยายตัวร้อยละ 3.6 เป็นผลจากภาคบริการ ขยายตัวตามจำนวนนักท่องเที่ยวและผู้เยี่ยมเยือนที่เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากจังหวัดลพบุรีมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ทำให้ภาคธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องขยายตัวได้ดี และภาคอุตสาหกรรมมีการขยายตัวจากอุตสาหกรรมการผลิตอาหารที่ยังเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงภาคการเกษตรขยายตัวตามปริมาณผลผลิต อ้อย ข้าว สุกร และไก่เนื้อ เนื่องจากราคาสินค้าเกษตรมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น จูงใจให้เกษตรกรขยายพื้นที่และปริมาณการผลิต ด้านการใช้จ่าย คาดว่าขยายตัวร้อยละ 1.6 เป็นผลจากการขยายตัวของการใช้จ่ายภาครัฐ จากเงินงบประมาณที่จังหวัดได้รับจัดสรรเพิ่มขึ้น ตามกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2566 รวมถึงด้านการลงทุนภาคเอกชน และการบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวตามความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น มีปัจจัยสนับสนุนจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศ และมาตรการจากภาครัฐที่ช่วยลดค่าครองชีพของประชาชน ตลอดจนมาตรการส่งเสริมการลงทุนของภาครัฐ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 2.1 และด้านการจ้างงานขยายตัวที่ร้อยละ 0.5